คุณเคยสงสัยไหมถ้าเงาในกระจกมีชีวิตมันจะเรียกคุณกลับไปยังความทรงจำที่คุณลืมไปแล้ว เมษาเด็กสาวผู้ถูกฝังอยู่ในความมืดต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่เจ็บปวดที่สุด แต่ความลับในอดีตจะนำเธอไปสู่ตัวตนที่แท้จริงหรือทำให้เธอหายไปตลอดกาล ติดตามเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความลึกลับความทรงจำและความกลัวจนคุณจะไม่อาจละสายตาได้แม้แต่วินาทีเดียวลูกสาวที่ค้นหาเส้นทางท่ามกลางความมืด เสียงลมหอบแรงพัดผ่านใบไม้ในค่ำคืนที่ไร้แสงดาว หญิงสาววัย20ต้นเดินลุยไปตามถนนเปียกชื้นมือของเธอสั่นไหวเพราะความหนาวและความกลัวที่ซ่อนอยู่ในหัวใจ ชื่อของเธอคือเมษา เธอไม่รู้ว่าปลายทางของถนนนี้จะพาเธอไปที่ใด แต่ทุกย่างก้าวคือการหนีจากสิ่งที่เรียกว่าบ้าน บ้านที่ไม่ได้อบอุ่นอีกต่อไป เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังเบาๆสลับกับเสียงหัวใจเต้นแรง เธอสูดลมหายใจลึกรู้สึกถึงกลิ่นเหล็กในอากาศเหมือนกลิ่นเลือดที่ยังไม่จางจากความทรงจำเมื่อคืน คืนที่พ่อของเธอเงื้อมือขึ้นด้วยสายตาเย็นชา และแม่ได้แต่นิ่งเงียบไม่เอ่ยคำใด อย่ากลับไปอีกเสียงในหัวเธอดังก้อง แต่ในอีกมุมหนึ่งเธอก็ยังอยากรู้ว่าเหตุใดพ่อถึงกลายเป็นคนที่เธอไม่รู้จัก เมษาเดินจนถึงทางแยกที่ไฟถนนข้างหนึ่งดับสนิท มีเพียงอีกด้านที่ส่องสว่างด้วยแสงสีเหลืองหม่น เธอยืนลังเลอยู่ตรงนั้นใจหนึ่งอยากไปทางที่มีแสง แต่อีกใจหนึ่งกลับรู้สึกว่าในความมืดนั้นมีคำตอบบางอย่างซ่อนอยู่ สายตาของเธอหันไปยังป้ายไม้เก่าที่ตั้งอยู่ข้างทาง ตัวหนังสือเกือบเลือนหายเหลือเพียงคำว่าหมู่บ้านศรีปัญญา ชื่อที่เธอไม่เคยได้ยินมาก่อน แต่แปลกที่หัวใจกลับเต้นแรงราวกับเคยได้ยินมาในฝัน เธอตัดสินใจเดินเข้าไปในทางมืดนั้น ความเงียบคืบคลานเข้ามาแทนที่เสียงของเมืองที่ทิ้งไว้เบื้องหลัง ทุกก้าวที่เดินไปเสียงฝีเท้าของเธอเหมือนสะท้อนกลับมาหลายเสียง เหมือนมีใครบางคนเดินตามอยู่ในเงา เมษาหันกลับไปไม่มีใคร มีเพียงต้นไม้สูงและสายหมอกที่คลี่ตัวคล้ายม่านหนาทึบ เธอกอดแขนตัวเองแน่นรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่มองไม่เห็นแต่กำลังมองเธออยู่ ในความมืดนั้นเธอมองเห็นแสงสีขาวริบหรี่จากไกลๆ คล้ายตะเกียงหน้าบ้านเก่าหลังหนึ่ง เธอก้าวเข้าใกล้กลิ่นดินและกลิ่นไม้ชื้นโชยเข้าจมูก เสียงผู้หญิงแก่ดังขึ้นจากในบ้าน ลูกสาวเจ้ากลับมาแล้วหรือ หัวใจของเมษาเต้นแรง เธอยืนนิ่งไม่รู้ว่าควรตอบว่าอะไร เพราะเสียงนั้นฟังดูคุ้นเหลือเกิน คุ้นจนเธอรู้สึกหนาวขึ้นมาจับใจ แสงตะเกียงในบ้านเริ่มสว่างขึ้น เผยให้เห็นรูปถ่ายเก่าบนผนัง รูปเด็กผู้หญิงคนหนึ่งในชุดนักเรียนยิ้มอยู่ข้างหญิงชราที่มีใบหน้าเหมือนเธออย่างน่าประหลาด บนกรอบรูปมีชื่อสลักไว้ว่าเมษา มือของหญิงสาวเย็นเฉียบ ลมหายใจขาดห้วง และในเงาหลังกรอบรูปนั้นมีเงาอีกเงาหนึ่งค่อยๆเคลื่อนไหวออกมา เสียงลมหวนพัดอีกครั้ง พร้อมกับเสียงกระซิบที่แผ่วเบา เจ้าหนีมานานพอแล้วถึงเวลาที่ต้องจำให้ได้ว่าเจ้าคือใครกันแน่ และในค่ำคืนนั้นเสียงก้าวเท้าของเมษาค่อยๆหายไปในความมืด ทิ้งไว้เพียงแสงตะเกียงที่ยังส่องอยู่กลางทาง เหมือนกำลังรอใครบางคนให้เดินกลับมาอีกครั้ง เมษาไม่รู้ว่าตัวเองยืนอยู่นานแค่ไหน เสียงในหัวเริ่มสับสนระหว่างความจริงกับความฝัน รูปถ่ายบนผนังเหมือนมีชีวิตใบหน้าของเด็กในภาพค่อยๆเปลี่ยนจากรอยยิ้มเป็นสายตาว่างเปล่า หญิงชราในบ้านยังคงยืนนิ่งอยู่ตรงมุมไฟไม่ขยับแม้แต่น้อย เธอตัดสินใจผลักประตูเข้าไป บานประตูไม้เก่าดังกึกเสียงนั้นสะท้อนก้องในบ้านราวกับเตือนให้ถอย แต่ขาของเธอกลับไม่หยุดเดิน ภายในบ้านเต็มไปด้วยกลิ่นอับของเวลาที่หยุดนิ่ง มีโต๊ะไม้เล็กๆวางอยู่กลางห้องบนโต๊ะมีกรอบรูปอีกใบหนึ่ง ภาพนั้นคือเด็กหญิงคนเดิมแต่ยืนอยู่ข้างชายหนุ่มที่เธอไม่รู้จัก ในมือของเขามีกุญแจดอกหนึ่งห้อยอยู่เหนืออก แม่จำได้ใช่ไหมคะว่าหนูคือใคร เมษาพูดเสียงสั่น หญิงชราเงยหน้าขึ้นช้าๆเหมือนกลัวบางสิ่ง เจ้ามาช้าเกินไปเมษา เสียงนั้นหนักแน่นแต่สั่นเครือ สิ่งที่เจ้าตามหามันเริ่มต้นที่นี่แต่จบลงที่เจ้าทิ้งมันไว้ หัวใจของเมษาเต้นแรงเธอไม่เข้าใจความหมาย หญิงชราเดินไปหยิบกล่องไม้ใบเล็กใต้โต๊ะยื่นให้เธอ ในนี้มีคำตอบทั้งหมด มือของเมษาสั่นเมื่อรับกล่องมา แต่ก่อนที่เธอจะเปิดฝนก็เริ่มตกหนัก เสียงฝนกระทบหลังคาดังเหมือนเสียงฝีเท้าหลายสิบคู่ หน้าต่างเปิดออกเองลมแรงพัดให้เทียนดับวูบ เหลือเพียงความมืดและเสียงของหญิงชราที่เอ่ยเบาๆ อย่าให้ใครเห็นสิ่งที่อยู่ในนั้นจนกว่าเจ้าจะจำได้ทั้งหมด ในความมืดเมษารู้สึกถึงการเคลื่อนไหวอยู่รอบตัว เหมือนมีใครหลายคนยืนอยู่ใกล้ๆ เธอจับกล่องแน่นแล้ววิ่งออกจากบ้านโดยไม่หันกลับ เสียงฝนกลืนทุกอย่างจนเหลือเพียงเสียงลมหายใจของเธอ แต่เมื่อเธอวิ่งพ้นแนวหมอกเธอกลับเห็นบางสิ่งที่ทำให้ต้องหยุดกระทันหัน ข้างหน้าไม่ใช่ถนนที่เธอเดินผ่านมา แต่มันคือสะพานไม้เก่าที่ทอดยาวไปเหนือบึงสีดำสนิท มีแสงตะเกียงดวงหนึ่งลอยอยู่ปลายสะพาน แสงนั้นนิ่งไม่ไหวแม้จะมีลมแรง เธอรู้ว่าต้องไปที่นั่น ไม่รู้ว่าทำไมแต่หัวใจบอกว่ามันคือที่เดียวที่เธอจะได้คำตอบทั้งหมด เสียงฝนค่อยๆเบาลง เมษาเริ่มเดินบนสะพานอย่างช้าๆ ไม้ใต้เท้าเธอแผ่วเสียงดัง กรอบแกรบ ราวกับจะหักในทุกก้าว ในมือยังคงถือกล่องไม้แน่น เธอไม่รู้ว่ามันหนักจากไม้หรือจากความกลัวในใจตัวเอง เมื่อเธอเดินไปถึงกลางสะพานเสียงหนึ่งดังขึ้นจากด้านล่าง เสียงของเด็กผู้หญิงเรียกชื่อเธอ พี่เมษาคืนนี้พี่จะจำได้แล้วใช่ไหม เมษาชะงัก น้ำในบึงนิ่งสนิทราวกับกระจก และเธอมองเห็นเงาตัวเองสะท้อนอยู่ในนั้นแต่ไม่ใช่เธอในตอนนี้ มันคือเด็กหญิงคนในรูป เด็กหญิงที่กำลังยิ้มให้เธอด้วยสายตาเศร้า ลมหายใจของเมษาหนักขึ้น เธอค่อยๆย่อตัวลงยื่นมือแตะผิวน้ำ ทันใดนั้นเองแสงตะเกียงปลายสะพานก็สว่างวาบ และบางสิ่งในกล่องไม้เริ่มสั่น เสียงกลไกเปิดออกช้าๆ ข้างในมีเพียงกุญแจดอกเดียวเหมือนในรูปถ่าย เมษามองมาในมือแล้วเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง ปลายสะพานไม่มีแสงอีกต่อไป เหลือเพียงร่างของชายหนุ่มในเงามืดยืนอยู่ตรงนั้น เขากำลังรอเธออยู่โดยไม่พูดอะไร เมษาก้าวขาออกไปอีกก้าว สะพานเริ่มสั่นน้ำในบึงพุ่งขึ้นเป็นระลอก เสียงกระซิบจากรอบด้านดังขึ้นพร้อมกัน อย่าไขมันก่อนเวลามาถึง แต่เมษาไม่หยุดเธอเดินไปต่อ ในมือของเธอกุญแจเริ่มร้อนขึ้นจนแทบถือไม่ไหว และในจังหวะที่เธอกำลังจะยื่นมือไปเปิดบางสิ่งตรงหน้าชายคนนั้น เสียงทุกอย่างก็หยุดลงอย่างกระทันหัน ความเงียบกลืนกินทุกสิ่ง แม้แต่เสียงหัวใจของเธอก็หายไป มีเพียงภาพสุดท้ายที่เหลือในดวงตา ชายคนนั้นยกมือขึ้นแตะหน้าเธอเบาๆ แล้วกระซิบบางอย่างที่ไม่มีใครได้ยิน และหลังจากนั้น ไม่มีใครเห็นเมษาอีกเลยในคืนนั้น แต่ทุกค่ำคืนที่ฝนตกหนัก จะมีแสงตะเกียงดวงหนึ่งส่องอยู่กลางสะพาน พร้อมเสียงกระซิบที่ยังคงเอ่ยซ้ำอยู่ในความมืด เจ้าจะจำได้ใช่ไหมเมษา เช้าวันต่อมาหมอกหนาทึบคลุมทั่วหมู่บ้านศรีปัญญา ชาวบ้านเล่าขานถึงเสียงฝีเท้าและแสงตะเกียงที่ลอยอยู่เหนือบึงตลอดคืน ไม่มีใครกล้าเดินข้ามสะพานนั้นอีก เพราะทุกคนรู้ดีว่าเมื่อมีใครหายไปในคืนฝนตก แสงนั้นจะสว่างขึ้นเสมอ แต่ในบ้านไม้หลังเก่าริมป่า หญิงชราคนเดิมยังคงนั่งอยู่ตรงที่เดิม บนโต๊ะไม้หน้าต่างมีกรอบรูปเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งใบ รูปหญิงสาวในชุดเปียกฝนสวมชุดเดียวกับเมษา รอยยิ้มในรูปนั้นจางราวกับถูกวาดด้วยมือที่สั่นไหว หญิงชรามองรูปนั้นพลางพูดเสียงเบา เจ้ากลับมาแล้วแต่ยังไม่ทั้งหมด ขณะเดียวกันที่ปลายสะพานฝั่งตรงข้าม เสียงเท้าของใครบางคนเดินช้าๆมาตามทางดิน เด็กหญิงคนหนึ่งในชุดนักเรียนเปื้อนโคลน ในมือของเธอถือกล่องไม้ที่แตกออกครึ่งหนึ่ง ด้านในว่างเปล่า เธอหยุดยืนตรงจุดที่เมษาหายไป เงยหน้ามองไปยังบึงที่เงียบสนิทราวกับไม่มีชีวิต แต่ในดวงตาของเธอกลับมีประกายบางอย่างที่คล้ายการจำได้ เด็กหญิงคนนั้นไม่ใช่ใครอื่น คือเมษาในวัยเด็ก เธอหลับตาสูดลมหายใจลึก และในห้วงขณะนั้นภาพความทรงจำก็ไหลย้อนกลับเข้ามาอย่างแรง เสียงร้องไห้ของแม่ในห้องมืด เสียงทะเลาะของพ่อที่เต็มไปด้วยความโกรธ และเสียงของเธอเองที่กรีดร้องเรียกใครบางคนในคืนฝนตกวันนั้น ภาพสุดท้ายในความทรงจำนั้นคือร่างของเด็กหญิงลื่นตกบึง น้ำเย็นเฉียดปิดปากปิดจมูก และมือของเธอที่เอื้อมขึ้นจากใต้น้ำ ก่อนจะมีชายคนหนึ่งกระโดดลงไปคว้ามือไว้ เมษาลืมตาขึ้นทันที ภาพนั้นชัดเจนเกินกว่าจะเป็นฝัน ชายคนนั้นคือคนเดียวกับในรูป และตอนนี้เขากำลังยืนอยู่บนสะพานตรงหน้า เขาสวมเสื้อผ้าเปียกน้ำแต่ไม่มีรอยเหนื่อยล้า ใบหน้าเหมือนมีบางสิ่งผสมระหว่างความเศร้าและความสงบ เจ้ายังไม่เข้าใจใช่ไหมว่าทำไมเจ้าถึงกลับมาได้ เขาพูดเสียงต่ำ เมษามองหน้าเขา เพราะฉันยังไม่ตายใช่ไหม เขาส่ายหัว ไม่ใช่เพราะเจ้ามีชีวิต แต่เพราะเจ้าทิ้งบางสิ่งไว้ที่นี่ เขาเดินเข้าใกล้ช้าๆแล้วหยุดตรงหน้าเธอ ความทรงจำของเจ้าไม่ได้หายไปมันถูกเก็บไว้ในเงา คำว่าเงาทำให้เมษาขนลุก เพราะทันใดนั้นเงาของเธอบนสะพานเริ่มขยับเอง มันเคลื่อนไหวในทิศทางตรงข้าม เหมือนกำลังจะหลุดออกจากร่าง ชายคนนั้นพูดต่อ วันที่เจ้าหนีออกจากบ้านเจ้าทิ้งเงาของตัวเองไว้ในบึง เพราะเงานั้นคือส่วนที่จำได้ทุกอย่าง ทั้งความผิดความสูญเสียและความกลัวที่เจ้าพยายามลืม เมษาก้าวถอยหลัง แล้วฉันต้องทำอย่างไร ต้องกลับไปรับมันคืน สะพานเริ่มสั่นอีกครั้ง น้ำในบึงเกิดคลื่นกระเพื่อม เสียงคล้ายเด็กหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากใต้น้ำ เธอมองไปที่เงาของตัวเองที่ค่อยๆละลายลงกับพื้น มันยื่นมือออกมาหาเธอ มือเล็กๆเหมือนเด็ก ในขณะนั้นสายลมแรงพัดจนผมเธอปลิวปิดหน้า เสียงหัวใจดังชัดเจนในความเงียบ เธอก้าวไปข้างหน้าอีกก้าว แต่ทันใดนั้นชายคนนั้นจับมือเธอไว้แน่น อย่าเพิ่งตอนนี้ถ้าเจ้ารับมันคืนโดยยังไม่จำทั้งหมด เจ้าจะกลายเป็นเงาแทนตัวจริง แล้วฉันต้องทำยังไงถึงจะจำได้ทั้งหมด เมษาถามทั้งน้ำตา เขาไม่ตอบ เพียงชี้ไปยังอีกฟากของสะพาน ที่นั่นมีบ้านหลังเล็กซ่อนอยู่ใต้เงาไม้ ไฟในบ้านนั้นส่องสว่างแม้ในกลางวัน ที่นั่นคือจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง และจุดจบของสิ่งที่เจ้าคิดว่ารู้ เมษามองตามรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่างจากบ้านหลังนั้น เธอพยักหน้าเบาๆแล้วเริ่มเดินไปช้าๆ ทุกย่างก้าวเหมือนถูกฉุดไว้โดยความทรงจำ แต่เธอก็ไม่หยุด ขณะที่เธอกำลังจะก้าวพ้นสะพาน เสียงของชายคนนั้นดังขึ้นอีกครั้ง เมษา ถ้าเจ้าเปิดประตูหลังนั้นจงเตรียมใจไว้ด้วย เพราะสิ่งที่รออยู่ข้างในอาจไม่ใช่ความจริงที่เจ้าอยากได้ยิน เธอหยุดเพียงครู่หนึ่งก่อนจะพูดเสียงเบา ฉันพร้อมแล้ว เธอก้าวต่อไปจนถึงประตูบ้าน มือของเธอแตะลูกบิดเหล็กเย็นเฉียบ หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัด และในจังหวะที่เธอบิดเปิดประตู เสียงกระซิบจากในบ้านก็ดังขึ้นพร้อมกับหลายเสียง เหมือนทุกความทรงจำที่ถูกปิดตายกำลังปลุกตื่นขึ้นมาอีกครั้ง แสงสว่างพุ่งออกมาจากในบ้าน แรงจนเธอต้องหลับตา เมื่อเธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง ทุกอย่างรอบตัวเงียบสนิท และเธอยืนอยู่ในห้องนอนเก่าที่คุ้นเคย โต๊ะไม้เดิมตุ๊กตาเดิม แต่ในกระจกหน้าต่าง สะท้อนภาพหญิงสาวอีกคนที่ยืนอยู่ด้านหลังเธอ ใบหน้าเหมือนกันทุกอย่าง ต่างเพียงแววตาที่ว่างเปล่า หญิงคนนั้นยิ้มแล้วพูดด้วยเสียงเดียวกับเธอ ในที่สุดเจ้าก็กลับมา ตอนนี้ใครกันแน่ที่เป็นเมษาตัวจริง เสียงลมหวนดังขึ้นอีกครั้ง และทุกอย่างดับวูบเหลือเพียงเสียงหัวใจของใครบางคนที่ยังเต้นอยู่ในความมืด เมษายืนอยู่ตรงกลางห้อง มือของเธอยังคงจับกระจกในกล่องไม้แน่น ทุกความทรงจำทุกความเจ็บปวดทุกความรัก พุ่งทะลุเข้ามาในหัวใจจนแทบระเบิด แต่ครั้งนี้เธอไม่ถอยไม่หนีและไม่ลังเล สายตาของเธอสบกับเงาที่สะท้อนในกระจก เด็กหญิงในบึงเมษาในวัยปัจจุบันและเงาที่เรียกตัวเองว่าเธอ ทุกร่างเหมือนรอการยอมรับ แต่เมษาเข้าใจแล้วว่าทุกเงาทุกความทรงจำล้วนเป็นส่วนหนึ่งของตัวตนแท้จริงของเธอ เธอสูดลมหายใจลึก แล้วค่อยๆพูดเสียงเบาแต่มั่นคง ฉันยอมรับทุกสิ่งทุกความเจ็บปวดทุกความรักทุกความทรยศ ทั้งหมดนี้คือฉัน ทันใดนั้นเอง แสงจากกระจกสว่างขึ้นจนเต็มห้อง แต่ไม่เจ็บตาอีกต่อไป ร่างเด็กหญิงและเมษาในวัยปัจจุบันค่อยๆละลายเป็นแสง กลายเป็นหนึ่งเดียวกับร่างของเมษาในปัจจุบัน เงาที่เรียกตัวเองว่าเธอยิ้มอ่อนโยนแล้วค่อยๆหายไป บ้านไม้ที่เต็มไปด้วยฝุ่นและเงาก็สงบลง ฝนหยุดตกเงาสะพานในความทรงจำค่อยๆเลือนหาย ความมืดและความสับสนถูกแทนที่ด้วยความสงบและความอบอุ่น เมษายืนอยู่คนเดียวแต่ไม่ได้โดดเดี่ยว เพราะตอนนี้เธอรู้แล้วว่าตัวตนแท้จริงของเธอ ไม่ได้สูญหายไปไหน มันอยู่กับเธอเสมอ เธอวางกล่องไม้ลงบนโต๊ะ และมองไปรอบๆห้องด้วยสายตาที่มั่นคง ความทรงจำทั้งหมดยังอยู่ในใจเธอ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่เงาที่คอยควบคุม มันคือแรงผลักดันให้เธอก้าวต่อไป เมษายิ้มบางๆ แล้วเดินออกจากห้องไม้ ฝนหยุดตกแสงแดดอ่อนๆส่องผ่านหน้าต่าง สะพานในความทรงจำยังอยู่ แต่ไม่กลายเป็นกับดักหรือความกลัวอีกต่อไป ทุกก้าวของเธอเต็มไปด้วยความมั่นใจ ทุกก้าวคือการยืนยันตัวตน และทุกความทรงจำที่เคยเจ็บปวด ตอนนี้กลายเป็นพลังให้เธอก้าวไปสู่ชีวิตใหม่ เมษาหยุดอยู่หน้าบ้าน หันมองไปที่บึงที่เคยตกน้ำ รอยยิ้มของเด็กหญิงในกระจกยังคงอยู่ในใจเธอ และเธอก็รู้ว่า ชีวิตจริงของเธอเพิ่งเริ่มต้นขึ้น แสงแดดสาดส่องผ่านต้นไม้ เสียงน้ำไหลเบาๆจากบึง และเมษาก้าวเดินไปข้างหน้า ด้วยหัวใจที่เข้มแข็ง ด้วยความทรงจำที่เป็นส่วนหนึ่งของเธอ และด้วยความมั่นใจว่า ไม่ว่าความมืดหรือความลับใด ๆ ก็ไม่สามารถพรากตัวตนแท้จริงของเธอไปได้อีก เรื่องราวของเมษาจบลงแต่ไม่เคยลืม เพราะทุกสิ่งที่เธอเผชิญทำให้เธอเป็นเธออย่างแท้จริง